วิจารณ์สนั่น วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีประสบการณ์ครั้งแรก ในการแข่งขัน Asian Youth Games สองพันยี่สิบห้า ต้องรับแพ้ต่อทีมอินโดนีเซียที่เดิม เป็นผู้ชนะในรอบคัดเลือกทีมไทยแพ้อย่างรวดเร็วในเกม สาม เซตรวด แม้ว่าผลการแข่งขันจะไม่ได้ดีแต่ก็มีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นทีมไทย ได้เรียนรู้และเติบโตจากการแข่งขันนี้ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่มีค่าสำหรับการพัฒนาตัวเองในอนาคต แต่ที่น่าสนใจคือการแพ้ในรอบคัดเลือกนี้จะมีผลต่อโอกาสของทีมไทย ในการเข้าร่วม Asian Youth Games หรือไม่ หลายคนคิดว่าการแพ้ในรอบคัดเลือก อาจจะเป็นเหตุผลให้ทีมไทย ไม่มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันใน Asian Youth Games อีก ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียดาย และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด การแพ้ในรอบคัดเลือกไม่ได้หมายความว่าทีมไทย จะไม่มีโอกาสเข้าร่วม Asian Youth Games ในอนาคตการแข่งขันในระดับนี้มักจะมีการคัดเลือกผู้เข้าร่วมการแข่งขันในรอบต่อไปอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นการแพ้ในรอบคัดเลือกนี้อาจจะเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันต่อไปในอนาคต และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจการแพ้ในรอบคัดเลือกนี้จะมีผลกระทบอย่างไรกับการเตรียมความพร้อมของทีมไทย ในการแข่งขันในอนาคต จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ทีมตั้งใจฝึกซ้อมอย่างหนักหรือเปล่า หรือจะเป็นการสร้างความกดดันให้กับทีม การแพ้ในรอบคัดเลือกอาจจะเป็นการเรียนรู้และปรับปรุงตัวเอง ให้ดียิ่งขึ้น แต่ก็อาจมีผลกระทบต่อจิตใจของนักกีฬาหลายคน และนี่คือสิ่งที่คุณคิดอย่างไร คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้ คุณคิดว่าการแพ้ในรอบคัดเลือกจะมีผลกระทบอย่างไรกับทีมไทย ในอนาคต อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นของผู้อ่านมาร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการพัฒนากีฬาหญิงในประเทศไทย